ยิ้มหวานๆลูกยิ้มหวานๆนี่ ยังไม่ชนะนะลูกนะ หวังว่าคงจะทันการทันเวลานะครับคู่นี้ในการไลฟ์สดไม่สะดุดนะครับ กองเชียร์ของเจ้าพันปี FC เยอะมากนะครับมาแล้วพันปีนะครับ <laughs> หน้าตาเอาเรื่องเลยทีเดียวเจ้าพันปีนี่ ดูซิว่า จะเป็นยังไงครับกับเจ้าเพชรมรกต นะ ยิ้มออกมาเหมือนฝายขาดเลยทีเดียวนะครับ ก็เสาร์หน้าเสาร์ที่31นี่ จะคลึกครื้นกว่านี้นะครับ ด้วยบรรยากาศนะครับวันนี้มีการท้ากันบนเวทีแล้วนะครับ ระหว่างเจ้าทรัพย์สิริกับเพชรฝั่งโขงเดินเข้าหาได้ทีเดียวเจ้าพันปี ว่าไงครับ เวียงไป มรกต เอาพันปี เตะขวา ว่าไงเพชรมรกต เตะซ้ายสวนขึ้น ว่าไง กลัวที่ไหนอ่ะเตะขวา ที่ เข่าไปหนึ่งที่ ขวา ทำอะไรไม่ได้ แม่ เตะขวาเข้ามาโดนเตะซ้ายคืน หักลงมาเจ้า ใครเป็นใครนี่เตะขวาสกัดการบุกของเจ้าพันปีว่ายังไงเพชรมรกต พันปีเตะขวาไม่พ้นครับมรกตเตะซ้ายเวียงลงมาไม่ลงเวียงเทลงนะครับเจ้าพันปี มองหน้าพี่เลี้ยงเตะขวาหนึ่งที ดัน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  ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เตะสกัดพันปีเตะขวา เจ้าเพชรบางบอนไอ้เพชรมรกตเดินบุกลุยเข้าไป พี่เลี้ยง เดินเข้าที่หนึ่งที ขยับเข้าไปโดนเตะซ้ายสกัดเตะขวาคืนเตะขวาคืนหนึ่งที ว่ายังไง เพชรมรกตขยับหาบ้างนะครับโดนเตะขวาหนึ่งทีเจ้าพันปี โดดเข้าไปบ้างที ว่าไงเพชรมรกต ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่เอาได้ทีแล้วเจ้าพันปี หมดยก คุณพระขามช่วยยังไม่ชนะยังไม่ชนะ โอ้ยตีเขาได้นะครับดีใจนะเจ้าพันตรีนะครับนะ มีสปอตไลท์ให้นะครับ กองเชียร์เพชรมรกตก็มีนะ เอา FC พันตรีมีนะครับส่งข้อความเข้ามาเชียร์นะครับสุดๆนะครับนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะ เรื่องบัตรเรื่องมวยนี่ สุด ผู้ใหญ่นี่มันก็เด็กนะครับนะเชียร์ อาศัยเสียงเชียร์ถมนะครับนะเจ้าภาพก็คือเพชรมรกตนะครับสสมานกาเบนนะครับ ย่านโคราชนี่ เรียกว่าสอนใหญ่นะครับพลังฉลองทรัพย์สิริก็มาสอนด้วยไม่รู้จะฟังใครนะครับนะสามคนเนี่ย มองเพื่อนอยู่มองมุมนู้นอยู่ ฮะ เขินมุมนู้นเขิน อะไรนะ ไม่อยากมองหน้า มุมน้ำเงินไม่อยากมองหน้ามุมแดง เกลียด ว่าไง สักที อ้าวลงไปนะครับกรรมการบอกไม่ไหวแล้วนะครับ เป็นว่าเจ้าพันตรีนะครับนะ ชนะไปนะครับนะเมื่อกี้น้องเขาบอกแล้วเขาไม่เอาเขาไม่อยากมองหน้านะเขาก็ส่งสัญญาณแล้วไม่อยากมองหน้าเอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับสู้ไหม อ้าวทางนี้อีกครับ500 บาทนะครับ เป็น 1,500 แล้วนี่ ทรัพย์สิริจะมองเงินเขาทรัพย์สิริจะมองเงินเขาลูกนะ เดี๋ยวตัวเองค่อยเอา31นะครับ เอาไปอีกแล้ว 1,000 บาทครับ เป็น 2,500 บาทนะครับนี่ครับนี่